สวัสดีครับพี่น้องอ่า แฟนคลับที่ติดตามและไม่ติดตามทั้งหลายของร้าน เอ็น แอล ยางยนต์นะครับพี่น้อง วันนี้เราจะมารีวิวการ test ปั๊ม common rail ดีแม็กปี สองพันห้า นะครับ common rail ตัวแรกนี่ครับ ไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรมากมายครับ มีฝาปั๊มสองข้างแล้วก็ปั๊มตัวนี้เราหลังจาก modify เสร็จนะครับ หลังจากรถ คันนี้นะครับ ระบบฟืนระบบไฟใช้ได้หมด เช็คเซ็นเซอร์ทุกตัวใช้ได้แล้วทีนี้ ปั๊มนี่น่าจะ เกิดจากน้ำมันสกปรกนะครับ ไม่ไม่สร้างแรงดันส่งไปที่ราง common rail ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกราง common rail อ่าตอนนี้เราจะ test ให้ดูนะครับอ่าช่างถ่ายวิดีโอ หลังจากที่เราซ่อมมาแล้ว เรียบร้อย เราจะ test ปั๊มลองดูนะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็น แรงดันสูงครับ ถอยไปถอยไป ตัวนี้เป็นแรงดันสูงนะ นี่ครับแรงใช้ได้เลยครับ อุดไม่อยู่ครับพี่น้อง แรงจริง นู่นครับอ้าวถอยถอยไปเลยดูน้ำมันกระเด็นไกลแค่ไหน ตอนนี้เราลองอุดตัวแรงดันสูงนะครับน้ำมันไหลกลับใช้ได้ไหมวาล์ววาล์วไหลกลับใช้ได้ไหม ปกติครับพี่น้อง อุดไม่อยู่แรงดันสูงมากครับ โอเคใช้ได้ต่อ ต่อไปประกอบครับพี่น้อง สำหรับรถท่านใดมีปัญหาเรื่อง ระบบไฟระบบการจ่ายน้ำมันจ่ายไอดีไอเสียระบบเทอร์โบ เชิญได้นะครับที่ร้าน เอ็น แอล ยางยนต์ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ